ขวดขวดเหล้ากล่องเหล้าที่นั่นกล่องเหล้าไม่เห็นทิ้งน้ำ ที่เนี่ย โอ้ย อืม
นายเราได้ใส่ถุงมือค่ะ
เชี่ยวของโต๊ะนู่นเหรอ
เหรอคะ
คือพอได้จากสันอ่างมาก็พอหลังหกโมงเย็นก็จะมา
ค่ะ มี
ลวดหนามอ่ะ
แนว
กั้นแนวนะครับ
สร้างความลำบากให้มันดูนะคะ
แล้วก็เปิดงบมาที่เลยฮะ
เรื่องนี้เหรอคะ
เมื่อว่าบางบางทีพวกที่อนุรักษ์นะครับหรือพวกที่บอกว่าเนี่ยกลัวว่าเขื่อนจะปิดถ้าเขาเขื่อนเขาปิดเนี่ยเขาก็มีเหตุผลและจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรทำนองนั้นนะ ก็ได้ครับ บางแล้วนอกนั้นบางบางบางถุงก็จะแค่สิบกว่า แต่แนวเนี้ย
คนก็ไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้ต้องนั่ง
ใช่มันเสียเวลาครับ
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะปล่อยโลกบางทีเรื่องลำบากก็ต้องมาฮะอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ นานไหมคะมันก็ยังมีคนดื้ออยู่
เพราะผมไม่ต้องคุยกับทางพอเพราะเดี๋ยวเสร็จนี้แล้วผมจะไปคุยกับทางนายก เทศมนตรีของลูกเหนือ
จ้ะ
เพื่อหามาตรการร่วมกันอาจจะขอทางชลบเขาช่วยมาด้วยตอนเย็นจะได้ช่วยกันเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิด
อ่าอ่า
เขื่อนเรายังให้นักท่องเที่ยวมันก็จะมีรายได้หมุนเวียนอยู่เนี่ยเพราะว่ามาทีไรก็พอเหมือนเล่นไล่หนูไล่จับพอแกเขากลับไป
อืม มันก็มากันก็ต้องกลับมาอีก
ก็กลับมาอีก อะไรทำนองนี้ฮะ วันนั้นรองผู้การมาเองมาวิ่งออกรถคันนี้ฮะรถที่รถประชาสัมพันธ์เนี่ยประกาศว่าตอนนี้เวลาเท่านี้ขอความร่วมมือให้
ค่ะ มันแบบมันมีสติด้วย <laughs> มีสติ
ที่เพราะไวนิลเนี่ยเราพิมพ์ก็ต้องพิมพ์เป็นสองภาษาอีกแล้วไอ้ไวนิลสองภาษามันก็หายากเลยแถวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ อืมต้องเข้าไปในเมืองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะจะเป็นคนฝั่งเราหรือว่าฝรั่ง
คนเราครับ คนเราใช่
ว่าแล้วเขาชนเผ่า
อาจจะมา ก็แล้วก็กลับ นะฮะของเนี่ยของเขื่อนแม่กวงนกลาเวลาใครจะตกปลาก็ต้องมีบัตรหรือไม่ก็ต้องจ่ายแล้วก็พ่อหลวงต่างๆที่บ้านป่าสักงาม
อืม
ก็
ออกเป็นกฎนิดหน่อยนะคะ
ครับพูดถึงว่าขณะนี้ปัญหาของเขื่อนแม่กวง
ลบหรอก
ครับที่ว่าเห็น มีอ่าภายในไม่ได้ไปออกมานั่งกินอยู่ริมคลองตอนนี้รวมไปถึงมีการแคมปิ้งหรือ ตั้งหมูกระทะมันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับอยากนำเรียนให้ทราบนะครับว่าเนื่องจากว่าเขื่อนแม่กวงเองเนี่ยมันเป็นสถานที่ราชการหลังจากที่หกโมงเย็นเนี่ยเราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปบนสันอ่างนะครับเนื่องจากเป็นสถานที่ราชการเพราะฉะนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับ ที่เข้ามา บริเวณนี้ครับบริเวณนี้เราเรียกว่าคลองส่งน้ำฝั่งซ้ายนะครับ มาแคมปิ้งกันบริเวณคันคลองแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่มาดื่มนะครับมาแคมปิ้งกันแล้วก็ทิ้งขยะมันให้สร้างปัญหาให้กับขยะที่เกินกาดที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ทางโครงการส่งน้ำรักษาแม่กวงอุดมธาราเนี่ยต้องขอ นะครับขอความร่วมมือนะครับว่าในการที่จะเข้ามาเที่ยวเนี่ยเรายินดีอยู่แล้วแต่ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาความสะอาดนะครับเนื่องจากแหล่งน้ำที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำดิบ นะครับไว้ผลิตน้ำประปาให้กับ อำเภอสันกำแพงอำเภอเมืองนะครับบางส่วนและอำเภอดอยสะเก็ดถ้ามีขยะอยู่เต็มเนี่ยครับมันจะสร้างปัญหาให้เกิดน้ำเน่าเสียได้ไม่สามารถไปผลิตน้ำประปาได้ครับ
ครับพูดถึงว่าในจากนี้ไปเนี่ยเราจะร่วมรณรงค์หรือออกประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนที่มานั่งอยู่บริเวณนี้ เขาตระหนักหรือเข้าใจไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็คือเราจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับคุยกับทางร้านค้านะครับให้คุยกับนักท่องเที่ยวนักแคมปิ้งต่างๆนะครับว่าขอความร่วมมือนะครับประชาสัมพันธ์และก็สร้างจิตสำนึกในการ ทิ้งขยะนะครับซึ่งเราจะจัดเตรียมไว้ให้มีมาตรการหนึ่ง สอง สามต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เขื่อนแม่กวงของเราเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวคู่กับเชียงใหม่ต่อไปนะครับ